ไอ้พวกคนไทยหัวใจเขมรก็บอกว่า คิดถึงคนลำบากบ้างไหมเออในพื้นที่เขาจะอยู่กันยังไง ก็มึงเนี่ยเป็นคนไทยหัวใจเขมรไง แล้วมึงยอมให้มันมาเอาพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยเหรอ ก็ยอมให้มันเอาไปเลยใช่ไหม ไอ้คนไทยหัวใจเขมรไหนแสดงตัวหน่อยที่ที่ปากดีๆนะครับก็ไม่ได้อยากทะเลาะนะเพียงแต่ว่าอย่าหลงประเด็น นะอย่าหลงประเด็นไอ้ฮุนเซนมันกำลังปลุกกระแสคลั่งชาติมันจะมาเอาแผ่นดินไทยแล้ว นะครับ มันจะมาเอาแผ่นดินไทยเข้าใจยัง ไม่รู้สี่รู้แปดอะไรเลยคือตอนนี้เนี่ยไอ้ช่องบกที่ปะทะกันมีแค่นี้ มีแค่นี้เดี๋ยวผมจะเล่าอัปเดตข่าวให้ฟังแต่ก่อนอื่นขอซัดไอ้พวกคนไทยหัวใจเขมรก่อนนะ แต่ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันพูดเท่านี้ ไอ้ปัญหามันมีเท่านี้ก็ที่ช่องบกอะล้ำกันมาสองร้อยเมตรอะนะครับ คือไอ้ที่ล้ำลงมาเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ยังปักปันไม่แล้วเสร็จ คือผมอธิบายแบบนี้ชายแดนมันจะประเทศสองประเทศมันไม่ใช่ว่าติดกันอย่างนี้นะคุณผู้ชม มันไม่ใช่ว่าขีดเส้นเออเก้าเข้ามาเก้าหนึ่งอันนี้ไทยเก้าเข้ามาอีกเก้านี่กัมพูชาไม่ใช่ ประเทศมันอยู่ห่างกันอย่างนี้ ประเทศมันอยู่ห่างกันอย่างนี้ แล้วมันจะมีดินแดนอยู่ตรงกลางเนี่ยไม่เยอะหรอกเขาเรียกว่าเป็นดินแดนที่ยังปักปันไม่แล้วเสร็จ เป็นป่าเป็นเขาเป็น no man's land น่ะที่ชอบพูดกันน่ะ เป็น no man's land ประเทศมันไม่ได้ติดกันอย่างนี้นะครับ คือในแผนที่ที่เห็นกันเนี่ยมันติดกันอย่างนี้ก็คือทำเอาง่ายแต่จริงๆมันเป็นอย่างนี้ มันจะมี no man's land อยู่ตรงกลางปักปันไม่แล้วเสร็จ ซึ่งพื้นที่ปักปันไม่แล้วเสร็จเนี่ยก็จะคุยกันว่าเฮ้ยห้ามเข้ามาสร้างคูเลตนะห้ามเข้ามาสร้างสิ่งปลูกสร้างนะห้ามเอากำลังทหารมาอยู่นะ เพื่อจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันแล้วก็มีการตกลงกันในกรอบทวิภาคี ก็คือประเทศอื่นไม่ต้องมาเสือกว่ากันง่ายๆคุยกันสองประเทศก็คือ มี เจ บี ซี อาร์ บี ซี แล้วก็ จี บี ซี ก็จะคุยกันเป็นวงเป็นวงเป็นวงไป เดี๋ยววันที่สิบสี่มิถุนายนนี้ก็จะประชุมกันที่ เจ บี ซี เป็นการประชุมกันของกระทรวงการต่างประเทศก็คงจะคุยกันแหละครับว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมปะทะคะคานกันคุณผู้ชมเชื่อผมเนี่ยวันที่สิบสี่ประชุมกันนะเดี๋ยวถ่ายรูปกันยิ้มหน้าบานกันหมดอะ หวานเจี๊ยบ วันที่สิบสี่นะประชุมกันนะยิ้มหน้าบานยิ้มละลื่นเลยล่ะ เดี๋ยวกอดกันซะที่ซ้ำไปอะผมว่านะ เหมือนเมื่อวานนี้คุณภูมิธรรมไปหารัฐมนตรีกลาโหมอ่ะพลเอกเตียเซยฮาของกัมพูชานะครับหวานเจี๊ยบ คุยกันหวานเจี๊ยบจับมือหวานเจี๊ยบ คือ มันเป็นเกมการเมืองเข้าใจป่ะ แต่ต่อให้จะเป็นเกมการเมืองของเขมรนะครับแต่ถ้าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันพูดแบบไม่ละให้เกียรติศักดิ์ศรีของประเทศไทย พูดถึงขนาดที่ว่าจะยึดเอาตาเมืองทมตาเมืองโต๊ดตาควายช่องบกซึ่งเป็นราชอาณาจักรของไทย อยู่ที่สุรินทร์กับอุบล ผมบอกว่ามันไม่มีในโลกหรอก มึงไปฟ้องศาลโลกแล้วศาลโลกเป็นพ่อมึงเหรอจะตัดสินบอกว่าเอ้ยประเทศไทย คุณต้องยกสุรินทร์เนี่ยนะให้เขมรไป คุณต้องยกอุบลเนี่ยนะ ให้เขมรไปมันมีในโลกไหมมันไม่มี แล้วไทยก็ถอนตัวจากภาคีสมาชิกศาลโลก ไอ ซี เจ ศาลระหว่างประเทศไปแล้ว มันไม่มีศาลในประเทศไหนหรอกครับศาล คือศาลโลกมันก็พูดเท่ๆไปงั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นใครอ่ะมันเป็นฝรั่งนะ เห็นแล้วก็บอกว่ามันไม่แฟร์อยู่แล้วเพราะมันมีคนฝรั่งเศสซึ่งคนฝรั่งเศสกับคนกัมพูชาเนี่ยมีความสัมพันธ์เมื่อครั้ง เก่าก่อนมาก่อนมันก็ไม่ยุติธรรมอยู่แล้ว แต่ไม่ว่าจะยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมมันก็ไม่ได้หรอกครับ อยู่ๆมันมีในโลกเหรอคุณผู้ชม อ่ะสมมุติว่าเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เนี่ยทะเลาะกันนะแล้วไปฟ้องศาลโลกศาลบอกว่าเฮ้ยจังหวัดนี้ของเกาหลีใต้ เท่านี้เท่านี้ต้องยกให้เกาหลีเหนือแล้วเกาหลีเกาหลีใต้แม่งก็ยกให้เลย แล้วก็ถอยคนของตนเองกลับเข้ามามันไม่มีในโลก เข้าใจเปล่าครับ แต่ไอ้ที่สมเด็จฮุนเซนเนี่ยมันก้าวร้าวเนี่ยนะครับมันบอกว่ามันจะเข้ามายึดสุรินทร์กับอุบลแล้วนะ เพราะว่าตาเมืองธมอยู่สุรินทร์ไงอยู่ที่พนมดงรักไงมันจะเข้ามาแล้วไง ผมก็บอกว่าโอ้ถ้าเข้ามาเขาก็ยิงแหละครับ นะ เข้ามาเขาก็ยิงแหละครับ ก็เหมือนบ้านคุณผู้ชมเนี่ยมีรั้วรอบขอบชิดเนี่ยมีโจรเข้ามาบ้านเนี่ย นะ จะบอกว่าเออมึงเข้ามาอยู่เลยเดี๋ยวกูไปอยู่ที่อื่นเองเนี่ยมันมีพวกคนไทยหัวใจเขมรเนี่ย นะเป็นไส้ศึกอยู่ ผมก็ไม่อยากพูดนะว่าเป็นไส้ศึกอ่ะ ทุกวันนี้พี่น้องชาวเขมรมาทำงานในประเทศไทยระวังเถอะสักวันหนึ่งจะถูกขับออกเพราะตอนนี้ก็กลัวแล้วนะว่าท่านจะเป็นไส้ศึกอ่ะเพราะตอนนี้มันเริ่มมีคนไทยหัวใจเขมรอ่ะเป็นไส้ศึกอ่ะ ไปพูดเข้าข้างเขมรซะงั้นมึงบ้ากันหรือเปล่าครับ เหมือนบ้านมึงเนี่ยนะมีคนจะมาเข้ามาอยู่บ้านมึงอ่ะมึงบอกว่าพี่เข้ามาเลยครับเดี๋ยวผมย้ายไปอยู่ที่อื่นเอง เฮ้ยโชแม่งเข้ามาก็ต้องสู้ดิ แล้วไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะก็ขยันปลุกระดมบอกไทยลุกรานลุกรานลุกรานพ่องสิคุณผู้ชม ไม่มี ผมก็บอกไปแล้วคนไทยที่ไหนอยากไปได้ป่าเขมรไม่เอา เปลืองลูกกระสุนเปลืองแรง จะเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือจะไปสู้รบทำไมกับเขมร ฮุนเซนบอกไทยลุกลาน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 อะไร มันล้างสมองคนเขมรไง ล้างสมองคนกัมพูชาผมถามว่ามีคนไทยสักกี่คนให้เลือกได้อยากไปอยู่เขมรน่ะเอ้า ไม่มีคนไทยไม่ได้อยากได้ดินแดนเขมรอะไรทั้งนั้นน่ะ นะครับ อยู่ประเทศไทยกินดีอยู่ดีทุกอย่างดีกว่าทั้งหมดจะไปเอาเขมรทำไม ตรรกะคิดง่ายๆครับมีแต่คนเขมรเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศไทย แล้วก็อยากจะขอทงขอทานทำมาหากินอย่างอื่นไม่ทำเห็นยัง เพราะนั้นเนี่ยผมย้ำว่าฮุนเซนมันปั่นเพราะมันจะเอาชนะฝ่ายค้านของมัน แล้วมันก็ปั่นล้างสมองชาวกัมพูชาเพื่อสร้างคะแนนความนิยมให้กับฮุนมาเน็ต แต่มันก็เลยต้องเล่นใหญ่ เพราะฝ่ายค้านของกัมพูชาเนี่ยบอกว่าให้ไปเอาเกาะกูดเลยนะ ให้ไปเอาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเลยนะ ฮุนเซนมันก็กลัวแพ้ไอ้สมรังสีอ่ะ มันก็เลยพูดแรง มันก็เลยบอกว่าจะเอาพื้นที่ของสุรินทร์อุบลเนี่ย ผมถามคนไทยที่นั่งดูข่าวอยู่ตอนนี้ มีใครยอมไหมครับ มีใครยอมไหม คือผมเนี่ยเป็นคนแรกเลยที่สรุปเลยว่ามันจะเอาพื้นที่ดินแดนของสุรินทร์กับอุบลเอา คือบางคนพูดถึงเรื่องปราสาทตาเมืองทมตาเหมือนโต๊ะตาควายเนี่ยช่องบกเนี่ย ก็เลยไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นพื้นที่ทับซ้อนเป็นอะไรหรือเปล่าไม่ใช่ มันเป็นพื้นที่ของประเทศไทยมันอยู่ที่สุรินทร์ไง อยู่ที่พนมดงรักไงช่องบกก็อยู่ที่น้ำยืนอุบลราชธานีไง มันจะเอาสุรินทร์กับอุบลมึงเข้าใจป่ะ ไอ้คนไทยหัวใจเขมร โอ้โหแล้วก็มาบอกว่าโอ้ยยุคลดีแต่พูดอย่างนั้นอย่างนี้ไปอยู่แนวหน้านู่นสิ ดูมันพูดคุณผู้ชมครับ ไม่ต้องมาท้าตีท้าต่อยทำมาเป็น ท้าทายอะไรแบบนั้น ผมกำลังนำเสนอในฐานะสื่อมวลชน ที่เป็นปากเป็นเสียงของประชาชนชัดเจนครับ ผมพูดอย่างนี้เลย ถ้าเอาพูดแบบไอ้พวกคนไทยหัวใจเขมรเนี่ยนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวถ้าเขมรมันมาเอาอุบลกับไอ้สุรินทร์น่ะยกให้มันไปเลยโอเคไหม โอเคไหม ไอ้ที่ฮุนเซนพูดมันไม่ใช่การเจรจานะครับมันเป็นพูดมันเป็นการพูดเพื่อก่อสงครามแต่มันขี้โม้เข้าใจป่ะ มันพูดเพื่อก่อสงครามแต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรพูด นะมันเป็นเหลี่ยมอ่ะมันเป็นดีเอ็นเอของเขมรน่ะ นะครับมันพูดได้ไง คนเขมรเนี่ยเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยเนี่ยปล่อยให้ผู้นำของมึงพูดแบบนี้กับประเทศที่มึงมาอาศัยเขาอยู่แบบนี้ได้ไง นะครับ จะมาเอาสุรินทร์จะมาเอาอุบลเนี่ยอีกหน่อยไม่เอาศรีสะเกษเอาบุรีรัมย์เอาสระแก้วไปเลยอะ ยกให้แม่งเลยดีไหม มันไม่ได้ มันไม่มีประเทศไหนในโลกหรอกครับเขายอมอ่ะ โอเคนะอันนี้พูดชัดเจนก่อนคือไอ้ฮุนเซนอ่ะมันโม้มันโม้ ถ้าเป็นภาษาก่อนเขาเรียกโมเย็ดม้านะ โมจะเป็นฉนวนกาซาเป็นอิสราเอลกับเป็นปาเลสไตน์ดูคำพูดคำจามันอยู่กับร่องกับรอยที่ไหน คือผมก็งงไงว่าคนเขมรดันไปเสือกไปเชื่อไอ้ฮุนเซนเนี่ย นะครับ มันคนละบริบทคนละเรื่องคนละราวเลยฉนวนกาซานะดูหนังเยอะเกินไปหรือเปล่า นะครับ ดูหนังเยอะเกินไปหรือเปล่า โห คุณผู้ชมพี่น้องคนเขมรโทษนะ คือ ถ้าท่านมีปัญญานิดหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นได้ยังไงไอ้ฉนวนกาซา นะ ไอ้ฮุนเซนมันปลุกระดมบ้าบอมันพูดหนังกันตูนให้พวกมึงฟังอ่ะแต่ปัญญาอ่อนคือดันเชื่อกันไง นะครับแล้วจะเข้ามาเอาสุรินทร์เอาอุบลเนี่ยเข้าไปได้ไง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนไทยไม่ยอมหรอกครับ แล้วรอบนี้ก็มีบทเรียนมาจากเรื่องพระวิหารแล้วว่าตามตรงเรื่องศาลโลกอ่ะเรื่องพระวิหารน่ะเพราะนั้นก็ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องศาลลงศาลโลกแล้ว นะครับชัดเจนไม่ได้ยุยงให้ก่อสงครามแต่ผมอยากพูดว่าไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชมันต้องมีท่อนนี้ด้วยนะฝากถึงนายกด้วย เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ครับ เอกราชด้วย คือเราไม่ได้อยากรบ แม่ทัพภาคที่สองท่านก็พูดแล้วว่าไม่อยากรบไม่มีผู้นำดีๆคนไหนอยากไปรบหรอกครับ ผมก็ไม่อยากให้รบหรอกครับ แต่ถ้ามึงจะมายึดบ้านเนี่ย เข้ามาบ้านเนี่ยโดยไม่ขออนุญาตเนี่ย จะให้ทำไงวะ ก็บอกแล้วอย่าเข้ามา อยากจะเข้ามายึดอีกเขาก็รบสิครับ นะ เพราะนั้นไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ใครข่มขี่ครับต้องปกป้องเอกราชไงจะให้มันมาเอาดินแดนของสุรินทร์กับอุบลได้ไงฮะคนไทยหัวใจเขมร นะครับไหนลองแย้งมาซิข้อมูลน่ะอย่าพูดจาเลอะเทอะอย่าพูดจาซีซัวนะครับมันจะเอาบ้านอยู่แล้วไอ้ฮุนเซนนี่มันเวอร์ เจ บี ซี อ่ะมันคุยกันแค่นี้แหละมันไม่มีอะไรคือมันตกลงกันไม่ได้หรอกผมบอกเลยไอ้แนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย ถ้ามันตกลงกันเสร็จเนี่ยมันตกลงกันแต่ปีมะโวแล้ว มันก็เป็นดินแดนที่ใช้ที่ฮุนเซนมันเอาไว้ปั่นน่ะ มันก็ไว้ปั่นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะเพื่อสร้างคะแนนความนิยมทางการเมืองของตนเองไปเรื่อยๆแต่การปั่นของมันเนี่ยมัน มัน มันกระทบไทยไง มันหยามไทยไง โอเคนะ อ่ะล่าสุดมีพ่อแม่พี่น้องกลุ่มคปทครับ เดินทางไปที่สถานทูต สถานทูตกัมพูชาประจำประเทศไทย เนี่ยฮะ ก็คือไปด่าฮุนเซนนั่นแหละ ชัดไหม ไปด่าฮุนเซน ปากไม่ได้เลยปากไม่ดีเลยนี่เรื่องจริง ใครเป็นคนบอกจะยึดตาเมืองทมตาเหมือนโต๊ะตาควาย ช่องบกใครเป็นคนพูดล่ะ ใครเป็นคนพูด เอาใครกันแน่ที่ปั่นให้มันเกิดเรื่องเนี่ยไม่ใช่สื่อไม่ใช่ใครทั้งนั้นน่ะคือถ้าฮุนเซนมันไม่พูดสักคนหนึ่งมันก็จบแล้ว เนี่ยรัฐบาลเนี่ยนะนายกหรือคุณทักษิณสนิทก็โทรไปขอเขาสิ แต่ฮุนเซนมันไม่ยอมหรอกเพราะมันต้องการเอาไว้ข่มฝ่ายค้านเขมร มันต้องการเอาไว้อวยยศลูกชายมัน ขอไม่ได้คือคือถ้าพูดของ่ายขอให้แม่งหุบปากอะเอาแค่นั้นแหละ นะครับ นะขอให้หุบปากไปขอให้เงียบคือจะไปฟ้องนี่นะศาลโลกศาลไอ ศาลพระภูมิศาลลานคนเศร้าเนี่ยนะไปฟ้องเลยไม่ต้องมาขี้โม้ นะไปฟ้องเลย นะแล้วคนทั้งโลกเนี่ยเขาเห็นว่าฮุนเซนพูดถึงขนาดที่ว่าอยากให้เป็นอะไรอ่ะอยากให้เป็นฉนวนกาซา คนอย่างนี้เนี่ยนะ คนอย่างนี้เนี่ยนะ นะ อ่ามาดูคุณภูมิธรรม อันนี้มาละจากข่าวสด เดี๋ยวผมให้ดูภาพนี้ก่อนคุณภูมิธรรม คุณภูมิธรรมแกก็น้อยใจนะแกโดนทัวร์ลงแต่แกก็ต้องยอมรับสภาพนะครับว่าท่าทีของรัฐบาลไทยเนี่ยมันอ่อน นี่ฮะ เมื่อวานคุณภูมิธรรมบินไปพบกับพลเอกเตียเซยฮา รัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาบินไปหาเขาเลยนะ ขนาดเขาเนี่ยล้ำประเทศไทยมาสองร้อยเมตรอะ ล้ำมาสองร้อยเมตรเราก็อุตส่าห์บินไปหาแล้วก็บินไปคุยกับเขานะครับมันจะเหมือนกับเป็นคนเป็น ลูกไล่อะ มันจะถูกมองว่าเป็นลูกไล่ของกัมพูชามากกว่า นะครับคือเหมือนไปง้อเขาอะอารมณ์ประมาณนั้นอะ เหมือนไปง้อเขาอะนี่ผมพูดจริงนะเหมือนไปง้อเขาอะนะครับ นี่ เห็นไหมจับมือกันยิ้มหวานเจี๊ยบเขมรมันก็ยิ้มดิ รู้ไหมไอ้คนเขมรมันจะไปปั่นไปปั่นคนในชาติยังไงดูสิเห็นไหม ฝ่ายไทยแม่งบินมาหาเราเสียทรงเนี่ยมีคุณผู้ชมบอกอย่างนี้เขาเรียกเสียทรง นะครับเข้าใจแหละครับว่าความพยายามจะทำให้เกิดสันติวิธีแต่ มันเสียศักดิ์ศรีเหมือนกันนะ มันเสียศักดิ์ศรีเหมือนกันนะท่านไปเป็นตัวแทนของคนทั้งชาตินะครับไม่ใช่ว่าเป็นตัวแทนของคุณภูมิธรรมคนเดียวนะมันเหมือนกับเอาศักดิ์ศรีของคนทั้งชาติเนี่ยไปด้วย ก็เลยงงว่าไปทำไม ทีนี้คุณภูมิธรรมก็ออกมาพูดล่าสุดนะ ออกมาบอกว่า วันที่ไปเนี่ยไปยื่นข้อเสนอให้กัมพูชาถอยกลับพื้นที่เดิม อืม แล้วก็บอกว่าไทยไม่อยากให้เกิดความรุนแรงคือมันไม่มีใครอยากให้เกิดความรุนแรงผมย้ำนะ เราต้องตั้งหลักก่อนคำนี้เอามาพูดกันแบบเพี้ยนๆเนี่ยเยอะ เราไม่มีใครอยากให้เกิดความรุนแรงหรอกครับแต่ถ้าบุกบ้านน่ะต้องแรง แม่งเล่นบุกบ้านกันแล้วอ่ะ จะมาหน่อมแนมไม่ได้ ไม่มีใครอยากให้เกิดความรุนแรง แต่ เขาเรียกว่าอะไร แต่ถ้าเข้ามาในบ้านแล้วยอมไม่ได้ คือตามรายงานเนี่ยบอกว่าคุณภูมิธรรมนะแต่ต้องดูความชัดเจนก่อนนะคือพอมันมีข่าวออกมาว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยบินไปหาเขมรแต่ก็พาเขมรกลับมาที่หารือที่สระแก้วผมฟังอยู่ก็ยังงงๆอยู่นะ แต่เอาเถอะเรื่องของเรื่องคือเราบินไปหาเขาอะนะผมใช้คำนี้แล้วกัน ตามรายงานบอกว่าบินไปหาที่เขมร แล้วก็พามาคุยที่ชายแดนสระแก้ว ซึ่งผมก็งงแต่ประเด็นสำคัญก็คือเราบินไปหาเขา แค่นั้นแหละ ไม่ใช่เขาเนี่ยบินมาหาเรานะ ไม่ใช่เขาบินมาหาเรานะเราบินไปหาเขา โอเคนะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดเพราะนั้นคุณผู้ชมครับ มันจุดยืนมันชัดเจนอยู่แล้วคือไม่ต้องไปขงไปขอหรอกมันคุยกันรู้เรื่องแล้วคือถ้าเข้ามาก็ยิงไม่เข้าก็ไม่ยิงมันก็แค่นั้น มันก็แค่นั้น เพราะเข้ามาฮุนเซนบอกแล้วว่าเข้ามาจะเอา จะเอาสุรินทร์กับเอาอุบล เพราะสามปราสาทนั้นกับช่องบกอยู่ที่สุรินทร์กับอุบล นะครับชัดเจนไหม ส่วนมันจะไปฟ้องศาลโลกเออเลอะเทอะอู้นะ ก็บอกแล้วมันไม่มีในโลก ผมยกตัวอย่างเนี่ยเอาเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เนี่ยอะ ทะเลาะกันในชายแดนเนี่ยแล้วไปฟ้องศาลโลกศาลบอกเอ้ยตัดไอ้เกาหลีใต้อะ ไอ้สองจังหวัดเนี่ยของมึงเนี่ยนะเป็นของเกาหลีเหนือ ไอ้เกาหลีใต้มึงต้องยกให้เกาหลีเหนือนะ แล้วมึงก็ถอยกลับไปประเทศของมึงเสียคุณผู้ชมว่าเกาหลีใต้มันจะยอมไหมไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ย ศาลโลกไม่ใช่พ่อ ศาลโลกก็เป็นศาลการเมืองเอาใช้คำนี้แล้วกันเป็นศาลการเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยไส้สนกลในใครมีเส้นมีสายวิ่งกันหรือไม่วิ่งกันจ่ายหรือไม่จ่ายกันเนี่ยเป็นไปได้หมด แล้วจะไม่ให้มันตัดสินทำไมมันเป็นพ่อมึงเหรอนะจะไปฟังมันอ่ะอันนี้ว่ากันตามตรงเลยนะครับ มันเป็นประเทศไทยมันอยู่ในอำเภอพนมดงรัก มันอยู่ในอำเภอพนมดงรัก มันอยู่อำเภอน้ำยืน และพวกคนไทยหัวใจเขมรก็ขยันอย่าง ขยันบอก เฮ้ยกระหายสงครามมันจะเอามาเอาบ้านอยู่แล้วเนี่ย นะชัดเจนนะ ส่วนทหารเขมรเนี่ยซ้อมรบคุณผู้ชม ซ้อมรบโดยการ ใช้กระสุนจริงที่เกาะเกาะกงประเทศกัมพูชา ทหารเรือซ้อมรบใช้กระสุนจริงในรอบสองปีนะ ส่วนประเทศไทยมีเรือดำน้ำเนี่ยแม่งเสือกไม่มีเครื่องอีกนะ สั่งสั่งจีนประกอบเรือดำน้ำใช้ภาษีประชาชนไปซื้อมาเนี่ย ดันเป็นเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์อีกเวรกรรมนะ คือถ้าซื้อโปร่งใส ซื้ออย่างถูกต้องป่านนี้มีเรือดำน้ำมีเครื่องยนต์กะว่าจะเอาไว้ ขู่เขมรมันสักหน่อยกะว่าจะเอาไว้ปกป้องอธิปไตยสักหน่อยแม่งเอาตังชาวบ้านไปซื้อเรือดำน้ำเสือกไม่มีเครื่องยนต์อีกด้วยประเทศไทยเนี่ยนะ คือ เรือดำน้ำแทนที่จะเป็นพระเอกนะงานเนี้ยโอ้โหคดีพลิกเลยนะผมบอกให้รู้ คดีพลิกเลยนะเรือดำน้ำเนี่ย ถ้าหากว่าเราจะมีเรือดำน้ำพร้อมกับเครื่องยนต์เยอรมันที่ติดต่อกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะป่านี้คนไทยโอ้โหป่านี้ เอ่อพรรคประชาชนหน้าแหกแล้ว ป่านี้เอ่อ คนเสื้อแดงเนี่ยฮึกเหิมแล้วนะว่ารัฐบาลในยุคคุณยิ่งเอ้ยคุณอุ๊งอิ๊งมีเรือดำน้ำนะ ไอ้ห่าเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์ <laughs> คือเอาเงินของประเทศไทยคนไทยไปใช้ทั้งนั้นแหละอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ผมบอกไว้ก่อนนะก็เงินภาษีทั้งนั้นแหละที่เอาไปซื้อ เงินภาษีทั้งนั้นแหละ ประชาชนคนไทยที่สนับสนุน ภาษีจ่ายภาษีผมนี่โดนภาษีเดือนละหลายหมื่นนะครับ นะ ปีนึงก็เป็นแสนเป็นล้านก็จ่ายเข้าไปเขาก็เอาไปซื้ออาวุธนี่ไง ประชาชนคนไทยก็สนับสนุนภาษีเขาก็เอาภาษีไปใช้พัฒนาประเทศในด้านต่างๆเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันมันต้องชัดเจนตรงนี้ก่อน นะ แต่แม่งเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์ เซ็งเลย นี่กองทัพอากาศไปซื้อกริปเพนอีกสี่ลำ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาทก็ฝากด้วยนะลูกพี่ เอาเครื่องยนต์ด้วยเครื่องบินน่ะอย่าเอาแต่ใบพัด อย่าเอาแต่ไอพ่นเครื่องยนต์ก็ต้องมีเครื่องเครื่องบินก็ต้องมีเครื่องยนต์ด้วยหวังว่ากริปเพนนะกริปเพนรอบนี้ไม่ได้ซื้อมาจากจีนเราซื้อจากสวีเดน จริงๆอยากได้ เอฟ สามสิบห้า เลยนะ เอฟ สามสิบห้า แม่งโคตรโหดเลยแต่เขาไม่ขายให้มั้ง ติดขัดอะไรไม่รู้ก็เลยไปได้กริปเพนมาสี่ลำเป็นล็อตแรกนะ ใช้งบประมาณปีหกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเจ็ดสองใช้งบประมาณผูกพันห้าปี ก็ฝากลูกพี่ด้วย ลูกพี่เอาเครื่องยนต์ด้วยนะกริปเพนน่ะ เอาแต่ใบพัดอย่างเดียวมันไม่ขึ้นนะเดี๋ยวมีปัญหาอีกนะครับจะเอาไปโชว์ให้เด็กมันดูอะนะมีคุณผู้ชมบอกว่าพูดเรื่องอื่นเถอะเอา อะไรเนี่ยนะครับ อะไร ก็ย้ำไงเมื่อกี้มีบทเรียนมาแล้วเรือดำน้ำหาอะไรไม่มีเครื่องยนต์นะครับพูดเป็นหนังการ์ตูนมันไม่ก็ไม่มีจริงๆนะครับคุณภูมิธรรมไปขอซื้อเยอรมันเขาก็ไม่ขายให้ สุดท้ายก็คงต้องใส่เครื่องจีนนะ เอาเอามาก่อนแล้วกัน นะเอาไว้ชูเอาไว้โชว์เขมรก็ได้เอา นะคุณผู้ชมผมว่านะ อืม หรือติดไอ้ดัมมี่เอาเหมือนกล้องดัมมี่อ่ะเรือดำน้ำอ่ะ คราวหลังเนี่ยนะซื้อเรือดำน้ำเนี่ยซื้อแบบกล้องดัมมี่ของกทมอ่ะ นะคือเอาแบบเอาแบบโมเดลซื้อเรือดำน้ำโมเดลเอาแบบใหญ่ๆเลยนะเอาแบบให้มันดูเหมือนจริงอ่ะเหมือน เอ ไอ อ่ะซื้อเรือดำน้ำ เอ ไอ มาก็ได้นะแล้วก็เอามาถ่ายรูปโชว์ แต่ข้างในไม่มีเครื่องยนต์ก็เงียบไว้ก่อนอย่าไปบอกมันเอาไว้ขู่ เอาไว้ถ่ายรูปโชว์สมัยนี้ก็ถ่ายรูปโชว์ทั้งนั้นแหละ นะลบจริงไม่จริงมันไม่นั่นหรอกนะครับ เออ นะลูกพี่นะฝากกริปเพนด้วยกริปเพนขอเครื่องยนต์ด้วยอืม <laughs> เออจากข่าวกำลังเห็นคุณผู้ชมเดือดไงผมก็เลยต้องเปลี่ยนมุกบ้าง นะครับอ่ะเดี๋ยวรอติดตามข่าวกันต่อไปแต่ยืนยันให้ช้าๆชัดๆนะครับว่าเราไม่ได้ลุกลานแต่เราปกป้องดินแดนเป็นของตนเองนะครับ